มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน เปิดโครงการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาและเสริมสร้างธรรมาธิปไตย ซึ่งงานนี้เป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชัน อาร์ เอส ยู Book เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเยาวชน นักศึกษาและประชาชนอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยรังสิตเองเราจะมีการใช้เทคโนโลยีเต็มรูปแบบในการเรียนการสอน เรามีโครงการ Smart Classroom นะครับ ปีปีหนึ่งนักศึกษาปีหนึ่งจะได้รับแท็บเล็ตแจกให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับ เรามีวิชาธรรมาธิปไตยเป็นครั้งแรกนะครับ นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนจะถูกบังคับให้เรียนนะครับ ปีแต่ละปีเนี่ยเรามีนักศึกษาปีหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน คนนะครับ นักศึกษาทุกคนจะใช้แท็บเล็ตแล้วเรียนอยู่ในห้องเรียนที่มีการ synchronize กันนะครับ ระหว่างสื่อการเรียนการสอนนะครับ จะเป็น paperless เต็มรูปแบบ และวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันเปิดครั้งแรกนะครับ ตัว Mobile Application นะครับ ที่เรียกว่า อาร์ เอส ยู Book นะครับ ภายใต้ความร่วมมือโครงการผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาและสร้างสังคมธรรมาธิปไตยนี้ สามารถจะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ บน iOS นะครับ
เรามีมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม หลักสูตรในทุกระดับการศึกษา ซึ่งถือได้ว่า มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นมหาวิทยาลัยที่มีหลักสูตรมากที่สุดในประเทศไทย ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยได้มุ่งสร้างสรรค์และพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จนเกิดเป็นห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ที่รวมห้องสมุดของมหาวิทยาลัยมาย่อไว้ในหนึ่งจุด เราจะมุ่งมั่นเพื่อสร้างสรรค์จินตนาการอันไร้ขอบเขตของคนรุ่นใหม่ ที่ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางปัญญา และนำไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ดิฉันต้องขอเรียนเชิญคุณวเรนวิทย์มนูญกุลชัย ผู้อำนวยการฝ่าย e-business บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน ขึ้นมากล่าวในเรื่องของการพัฒนาหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาและเสริมสร้างธรรมาธิปไตยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
โครงการนี้นะครับเป็นความร่วมมือโดยที่เป็นดำริของท่านอธิการบดีนะครับ ที่จะขับเคลื่อนตัวอุตสาหกรรมหนังสือ เพื่อที่จะส่งเสริมครับอุตสาหกรรมการศึกษาครับและก็อุตสาหกรรมทางด้านไอทีออนไลน์ต่างๆนะครับ โดยครับทางนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือในส่วนของธรรมาธิปไตย หรือจะเป็นงานวิจัยนะครับ หรือรายงานการทดลองต่างๆของมหาวิทยาลัยได้ฟรีครับ การดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน อาร์ เอส ยู Book นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้สอง สองแพลตฟอร์มนะครับ จากแพลตฟอร์ม iOS App Store ครับ App Store ของ iPad แล้วก็ Android Market
มหาวิทยาลัยรังสิตได้มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรใหม่ ให้ทันสมัยและสอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนอีกด้วย งานนี้ได้รับเกียรติจากดรชุนหพงษ์ไทยอุปถัมภ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ และตัวแทนจากบริษัท เอ อาร์ ไอ พี ร่วมเปิดงานและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของงาน เอาเป็นว่าเราไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของการร่วมมือกันครั้งนี้กันค่ะ
คือตรงนี้เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็สอดคล้องกับดำริของท่านอธิการบดีในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเราจะมีการแจกแจกแท็บเล็ตให้กับนักศึกษาด้วยนะครับแต่ว่าเราเรามองว่าความร่วมมือตัวนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ทั้งตัวนักศึกษาเองสังคมนะครับสามารถที่ดาวน์โหลดหนังสือหนังสืออยู่ในรูปอิเล็กทรอนิกส์สามารถจะเปิดได้ทั้งทั้งแท็บเล็ตนะครับแล้วก็ iOS อาจจะเป็น iPhone หรือว่า iPad อะไรก็ตามเนี่ยนะครับหนังสือเนี่ยสาระสำคัญที่เราบอกว่าเป็นธรรมาธิปไตยเนี่ยคือจะปลูกฝังในเรื่องของการเป็นคนดีของสังคมนะครับเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณความรับผิดชอบต่อสังคมต่างๆนะครับก็หนังสือตัวนี้จะมีการเพิ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับโดยที่หนังสือที่เรามีอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นหนังสือของดรอาทิตย์เองนะครับหรือหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเสรีอาเซียนนะครับที่มีอยู่แล้วในใน e-book นะครับก็สามารถจะดาวน์โหลดได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับใน iOS ก็คือ อาร์ เอส ยู Book นะครับสามารถจะเข้าไป search ใน App Store ได้เลยนะครับ
ครับสำหรับโครงการนี้เนี่ย เอ ไอ พี เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตสื่อนะครับที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในเรื่องการทำสื่อมานานนะครับเพียงแต่การทำสื่อในทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสีสันใหม่ๆนะครับ การคิดเนื้อหาใหม่ๆรูปแบบการนำเสนอใหม่ๆนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะมี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ที่เหนือจินตนาการกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเราอยากจะนำเอา จุดเด่นของเขาในด้านนี้นะครับมาผนวกกับประสบการณ์ที่เรามีนะครับเลยกลายเป็นความร่วมมือระหว่าง เอ ไอ พี กับทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่จะนำเอาเนื้อหาที่น่าสนใจจากน้องๆนักศึกษานะครับมาพัฒนาเป็นสื่อในรูปแบบดิจิทัลนะครับซึ่งสื่อในรูปแบบดิจิทัลเนี่ยมันก็มีข้อดีเยอะแยะมากมายนะครับทั้งแง่ของการ การแพร่กระจายนะครับหรือการส่งต่อให้คนอื่นอ่านให้ได้รับรู้ในวงกว้างได้มากกว่าในต้นทุนที่ต่ำนะครับอย่าลืมว่าในอดีตถ้าสมมติเราจะพิมพ์หนังสือนะครับจะพิมพ์วารสารพิมพ์อะไรก็ตามนั่นคือค่าใช้จ่ายมหาศาลแต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะครับด้วยความที่เป็นออนไลน์เป็น digital version ทำให้เราสามารถเผยแพร่ความคิดนะครับไอเดียใหม่ๆนะครับเรื่องที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องธรรมาธิปไตยนะครับที่เราพูดกันเรื่องนี้มานานแล้วถึงเวลาแล้วละครับที่เราจะนำเอาประสบการณ์นำเอาความรู้นะครับที่ที่ที่เรามีเกี่ยวกับเรื่องนี้มาถ่ายทอดให้ให้คนอื่นๆได้รับทราบในวงกว้าง
อาร์ เอส ยู Book ถือเป็นห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการย่อห้องสมุดมาไว้ในมือคุณ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลด อาร์ เอส ยู Book ได้ที่ App Store ส่วนเวอร์ชัน Android สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ